สุดลงเสาเอกบ้าน
ลงเสาเอกแล้ว
ค่ะ
เป็นยังไงบ้างความดีใจของเรา
ก็ดีใจมากๆค่ะเหมือนหนูแบบตั้งเป้าไว้ตั้งแต่เด็กแล้วว่าเออเราจะสร้างบ้านให้พ่อกับแม่แล้วก็สร้างด้วยตัวเองด้วยด้วย ด้วยแรงของเราเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วมันก็เป็นจริงค่ะ
น้ำพักน้ำแรง เออ ดีใจมากขนาดไหนคะ
โอ้ดีใจมากๆค่ะแบบน้ำตาไหลค่ะ
ลงทั้งหมดสิบเจ็ดเสา
ค่ะ
เป็นยังไงบ้าง อลังการไหมคะบ้านนี้ออกแบบอะไรยังไงบ้างคะ
ออกแบบไว้สองชั้นค่ะก็หลังใหญ่พอสมควรค่ะ
หลักหลัก
จริงๆงบงบสร้างบ้านเท่าไหร่คะถามได้ไหมคะ
อ่ะ
งบสร้างบ้านน่าจะประมาณหกล้านค่ะแต่ถ้าตกแต่งน่าจะเกินนั้น
ค่ะ
ก็รวมๆก็สิบสิบไหม
ค่ะ น่าจะถึงค่ะ
ทำไมถึงเลือกแบบลงเสาเอกแล้วสร้างเองแบบไม่ได้เลือกที่แบบว่าสำเร็จไปเลยอะไรอย่างนี้แบบ
อ๋อคือหนูอยากอยากทำตามใจหนูด้วยค่ะว่าแบบตกแต่งอย่างนี้นะอย่างนี้อย่างนี้อะไรอะค่ะ
แต่ว่าบ้านที่ออกแบบมาเป็นบ้านที่เราช่วยกันออกแบบใช่ไหมคะ
ค่ะเป็นส่วนมากเป็นหนูเลือกค่ะ
ค่ะ
ภูมิใจในตัวเองขนาดไหนคะกับวัยสิบเจ็ดสิบแปดสร้างบ้านในมูลค่าหลายล้านแล้ว
ก็ภูมิใจแล้วก็ดีใจค่ะที่ที่ทำได้ค่ะ
คุณพ่อคุณแม่ว่ายังไงบ้างปลื้มใจกับลูกสาวแค่ไหน
เออคุณพ่อคุณแม่ก็ดีใจค่ะเขาพูดตลอดค่ะพูดทุกวันว่าแบบเออทำได้แล้วนะความสำเร็จไปอีกขั้นอีกขั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่กว่าจะมีวันนี้เราก็เหนื่อยค่อนข้างเจออะไรมาเยอะเหมือนกันใช่ไหม
เยอะเหมือนกันค่ะ
เห็นโพสต์ยาวเจ็ดแปดปีความรู้สึกของเราแบบมีวันนี้แล้วเป็นยังไงบ้างแฟนๆก็ให้กำลังใจเยอะมาก
ค่ะก็ขอบคุณนะคะขอบคุณแฟนๆที่ไปเอ่อคอมเมนต์ให้กำลังใจแล้วก็ขอบคุณพี่ๆศิลปินทุกท่านด้วยนะคะยังไม่ได้ตอบเลยค่ะ
ก็เหมือนในโพสต์ยูกิเขียนถึงบ้านหลังเก่าด้วยว่าแบบ
ค่ะ
แตกต่างกันตอนบ้านหลังเก่ามัน
ก็คือบ้านหลังเก่ามันจะเป็นบ้านไม้เก่าๆค่ะตั้งแต่สมัยก่อนๆเลยค่ะแล้วมันก็จะมีรูรั่วแล้วแบบ เวลาแบบร้อนอะไรค่ะไม่ไม่มีแอร์แล้วก็ต้องแบบเอากระดาษหรือหนังสือมาพัดกันเองอะไรค่ะเวลาฝนตกแล้วไฟดับเลยค่ะ
มาไกลไหมคะสำหรับชีวิตเด็กน้อยคนหนึ่งของเรา
ไกลมากๆค่ะดีใจมากๆที่มีวันนี้ค่ะ
จริงๆพอเราสร้างบ้านแบบตามแบบเรามีคิดแบบห้องนอนในฝันของเราว่าเป็นยังไงต้องตกแต่งยังไงอะไรเงี้ย
มีมีค่ะคือบ้านยังไม่เสร็จยังไม่ลงเสาเลยค่ะก็คือหาแบบไปแล้ว
เอาวางไปแล้ว
<laughs> ค่ะ
จริงๆที่เขาคุยกันเรื่องก่อสร้างก็ต้องใช้เวลาระยะเวลานานแค่ไหนคะ
อืมน่าจะประมาณหนึ่งปีค่ะ
ปีหนึ่งในการสร้างบ้าน
ค่ะในการในการสร้างของแรงคนงานแต่ว่าในในการเงินของหนู <laughs> ไม่ไม่รู้ว่าจะปีหนึ่งหรือเปล่า
คือบ้านอ่า
ทุกอย่างก็คือเงินสดหมดเลยเหรอคะ
ค่ะ
คือบ้านหลังนี้ก็คือที่หนูซื้อที่ดินใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ที่อุดร
ค่ะ
หลังจากนี้มีอะไรอีกไหมคะที่แบบ
อยากจะท
บ้านมีแล้วมีอะไรอยากจะทำอีกไหืมคะ
อ ม มีอะไรอยากจะทำที่ตั้งเป้าไว้ในอนาคตอยากทำร้านคาเฟ่ค่ะ
อ่า
อ่าทำที่จังหวัดตัวเองบ้านตัวเอง
ค่ะสวยๆสักที่หนึ่งในอุดร
แอบเห็นว่าเคยไป ไปแวะๆมาอยู่แล้วก่อนหน้านี้แอบไปเห็นแบบไปคาเฟ่คาเฟ่ที่หนึ่งมา
ค่ะก็อยากทำเป็นของตัวเองค่ะ
อืมเป็นนักธุรกิจสาวเลยนะคะตอนนี้เรียกได้ไหมคะเป็นนักธุรกิจแบบ
คิดไว้ค่ะ
จริงๆเราชอบแม้งานธุรกิจอะไรอย่างงี้
ชอบค่ะ
เพราะมันจะแตกต่างกับงานร้องเพลงนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
แต่งานร้องเพลงก็ยังมีซิงเกิลออกมาเราให้ได้เห็นเรื่อย
ค่ะอย่างล่าสุดก็ใจแต่งค่ะฝากด้วยนะคะ
ๆค่ะ
อันนี้แต่งเองด้วย
ใช่ค่ะแต่งเองร้องเองแล้วก็เล่น เอ็ม วี เองร้องไห้เองค่ะ
มันไปอินอะไรกับเนื้ออะไรตรงไหนไหมแบบต้อง
เออยังไง
คือเหมือนว่ามันเป็น
ร้องไห้แบบ
เอ่อในความคิดของหนูด้วยที่หนูเขียนออกมาทุกตัวหนังสืออะไรค่ะก็เลยแบบรู้สึกซึ้งว่าเออทำไมเราคิดได้หรือว่ายังไงอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ คือนั่งนั่งแต่งแต่งไปเรื่อย
ก็เรียกว่า
ใช่ค่ะ
ก็เรียกว่าชีวิตยูกิมันก็ไม่ง่ายเนาะกว่าจะมาถึงวันนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะโอ้
เห็นก่อนนะอืมเห็นก่อนอันนี้โพสต์เรื่องราวเกี่ยวกับดราม่าเกิดอะไรขึ้นกับตัวเองหรือ
สู้มากๆค่ะ
มันเกิดอะไรแบบน้อยใจอะไรทำไมถึง
เปล่าอะไรอย่างเงี้ย ใน story
อ๋อ
เจอ
อะไรอย่างเงี้ยมี
อืมมันก็มีมาเรื่อยๆอะค่ะในในช่วงนั้นมันก็มีมีดาวลงบ้างแต่ว่าตอนนี้มันก็แบบดีขึ้นแล้วค่ะเราเราเลือกที่จะไม่ไปดูดีกว่าเลยค่ะ
ๆเวลาเจออะไรหนักๆเข้ามาเราให้กำลังใจฮีลใจตัวเองยังไงบ้างคะ
อืม ก็ทีแรกมันเหมือนมันไม่ได้ให้กำลังใจแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะหนูก็พูดกับตัวเองว่าเออถ้าถ้าจะมานอยอย่างเงี้ยมันก็ต้องต้องมีมาเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เลยแบบเออปล่อยวางดีกว่า
ค่ะ
ก็จัดการด้วยตัวเองได้เลย
ค่ะ ใช่ค่ะ
เรารู้สึกว่าแบบเราอายุยังไม่เยอะแต่บางทีเราเจออะไรหนักๆมาอะไรเงี้ยมัน
บางทีมันก็รับไม่ได้อะค่ะ แต่ว่ามันก็ชินแล้วค่ะ <laughs> มาได้เลยค่ะ
คือเวลาไปออกงานร้องเพลงก็จะหายใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
แฟนๆก็เป็นห่วงบางทีเราโพสต์แบบเหมือนตัดพ้อเหมือนน้อยใจอะไรอย่างเงี้ยแบบเกิดอะไรขึ้นเรา
แฟนๆเป็นห่วงเยอะ
เรามีความเครียดอะไรกับตัวเองหรือเปล่าต้องการที่ระบายอะไรไหม
อืม ก็มีบ้างค่ะ มันเหมือนมันอยู่คนเดียวด้วยช่วงนั้นก็เลยแบบไม่มีอะไรทำแล้วโพสต์ดีกว่า
ส่วนใหญ่เวลามีเรื่องเข้ามาเราปรึกษาใครหรือว่าคุยกับใคร
คุยคนแรกเลยที่คุยคือพี่สาวค่ะแล้วก็แบบพี่ๆที่เขาไปด้วยอะค่ะเป็นพี่ๆช่างแต่งหน้าพี่ๆทีมงานแล้วก็แบบคุยกับพ่อกับแม่ค่ะ
อย่างในไหทองคำสนิทกับใครแบบที่เรากล้าเล่าเรื่องส่วนตัวให้เขาฟังมีไหมคะ
อืม ส่วนมากไม่ค่อยได้คุยกันกับพี่ๆในในค่ายเท่าไหร่ในเรื่องส่วนตัวค่ะแต่ว่าในเรื่องส่วนตัวจะคุยกับพี่ๆที่มากับตัวเองมากกว่า
ค่ะ อ่าที่สนิทกับเราอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ค่ะใช่ค่ะ
น้องยี่ขาขออนุญาตถามเรื่องสัญญา
อืม
กับทางค่ายเหลือเยอะไหมคะตอนนี้
อืมหนูเซ็นไว้สามปีค่ะ
ตอนนี้กี่ปีแล้ว
น่าจะถึงปีหนึ่งปีเดือนเดือนไหนนะเดือนมีนาหรือเปล่า
ปี อ๋อแต่ก็ยัง
ค่ะ
เรียกว่าเร็วเหมือนกันเนาะ
ยังมี
ค่ะ
สัญญาก็ยังมีอยู่เนาะ
ค่ะ